ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆบั้งไฟล้านของทีมงานแอ๊ดเทวดา ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่งไป ไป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  สุดยอด สุดยอดมากๆโอ้ยขนชิงลุกนะครับ
สุดยอดนะครับบั้งนี้นะครับ
บอกเลยว่าขนชิงลุกนะครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ
การเดินทางโอ้ยขอว่าเป็นบั้งไฟทอสอง
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ว่าเป็นทอสองก็โลดด้วย สวยงามมากๆ
พ่อโตพ่อโตเหลือเกิน
โอ้
โอ้ย
เก่งมาก
ขึ้นว่าเป็นทอสอง
เดี๋ยว ไปเบิ่งหน้าฐานนะครับ
ล่างไปล่างไป โยก โยกลูกโยก ตีลังกาเวิร์บ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆ
พออีนั่งฟ้าใสก็เฮ็ดดี เก่ง หัวไฟยังบ่เปิด
ร้อยผ่านไป
วันเจ็ดหัวไฟยังบ่แย้ม
บ่ใช่ปัญหา
ว่า
บ่ใช่ปัญหา
วาย
ของไง มันจะหนีไปนะนะครับ
แม่นบ่
พอคิวพอเสียงสองร้อยห้าสิบเหรียญคืนนะครับ
อืม จะถอยอยู่แล้วเว้ย
เอาค่าตัวใส่กันบ่ทิพย์
อยากเอาไว้บังไว้พัก
เออ สองหนึ่งในร่องเลยครับ
อืมน้ำเขาจะดันขาหัว
แล้วแต่เธอสีดำ ร้อยห้าสิบพันไป
ขาหัวก็ออกตั้ง
แล้วแต่สิออกมาออกสองร้อยเจ็ดสิบต้นฟ้านิดขึ้นไทยดำสนบ่
บ่
สองหนึ่งลองบ่
บ่
เอ้ยตอดใจปลาซิว
ยังมีความติดนะครับยังมีความติด
เพราะว่ามันเป็นแอปเทวดานี่ละ แต่นั้นผู้อื่นก็
สูงสูง
โยกเบาเบาลงเบาเบา
ยังสูงสูง
วันบ้านเปิดตัว
สามร้อยเอาอย่างทิศ
เอาคืน
เนี่ย
เห็นแล้วเอาคืน
คือว่าหัวไฟบ่เปิด
มันว่าเปิดตั้งแม่มันถอนออกมา
สองร้อยหาคะแนนผ่านไป
สองร้อยหาแล้ว
ตากล้องจะใส่แน่ละบาท นี่ เจ้าหันหัวพายสิหมายลงคงเปล่า เจ้าอยารีฟังเปล่าดาวย่อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนมอนเพิ่นสิเสียดอกแล้วมอน อย่าไปตกลงผ่อนในนาทีแม่น้ำใหญ่ น้ำที่ไหลพัดเจ้าเอาไปทางลมเปื่อย สองร้อยหกสิบผ่านไป
โอ้ย สองร้อยหกสิบแล้ว
เออ โอ้ยก็จะเป็นนะครับจะเป็นสวยงามเอาทั้งไหนละเฮ้า
ขาหัวก็เปิด
สองร้อยหกสิบ
ได้ดีว่าประมาณเท่านี้
ที่ที่ซื้อสิ
ได้ว่าเอาฟังน้ำตาหวานจะได้ใกล้ๆครับพี่น้อง ครับผม
โอ้ยอยู่ซื้อตัว
สวยงามมากๆ โอ้
พี่
ค่อยล่างทางในกันมาก่อน
นี่ครับนี่นี่นี่ซื้อนี่นี่
นี่หัวว่าเปิดด้วยนี่
ต่ำๆนี่
สวยงาม เหนือเส้นขาวขึ้นไปนะครับ โยกเบาๆลงเบาๆ สามร้อยสิบคะแนนผ่านไป
สามร้อยสิบแล้ว
สวยงามมากๆ แน่นอน โอ้ยจะเป็นสุดยอดนะครับ ครับบอกพี่บอกน้องเลยนะครับตอนบอกไฟแรงขึ้นนี่กับที่ขนลุกเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยังทำเวลาครับ ตามลงมา สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบ
เออ
สามร้อยสามสิบ
ฝากไว้ก่อนโอรอน
อืมขนลุกเลย
จะเป็นเก่งครับ
แปแตกนะครับ
เก่งทั้งทอหาเก่งหอดคอแปด
สามร้อยสามสิบเป็นสถิตินะครับ
แอดเทวดา
ขึ้นมาที่หนึ่งนะครับ บังที่สาม
ทีมงานของแอดเทวดานะครับมารับทิปกับไปเลี้ยงเป้ด้วยนะครับทางสุดจับเวลาด้วยนะครับ
สุดยอดนะครับ
มารับทิปกับไปเลี้ยงเป้ด้วยหลังฐานนะครับ
โอ้
อ่า แอดเทวดา
สามร้อยสามสิบ
ไปเลี้ยงเป้อะไรราคาไหน โอ้ยเจ้าขึ้นใจเลย
อ่าบอกวันวันแสดงก่อนมูเดี๋ยวเนาะบัดเนาะ อืม